คิกออฟครับ เริ่มเกม ติชึงเคลื่อนกันออกมาแหม เสียบอลครับ สงกรานต์ต้องวางมาข้างหน้าได้ไปแล้วครับอือแม่ ผู้ตัดสินเป่าฟาวย้อนมาก่อนเลยครับ โอ้โหใบเหลืองมาแล้วครับน่าจะเป็นสงกรานต์ครับจังหวะได้ลากได้ไป อืม ขอไปไม่ได้เป็นเกียรติศักดิ์ครับ อยู่ที่บอลเนี่ยเป็นทางกัปตันทีมครับ วีรพงศ์อภัยวงศ์ครับ วีรพงศ์ได้ย้อยอ้าหายเลยครับแม่หนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหช็อตประตูสำคัญเลยครับอ่ะมาแล้วครับนาทีที่สามครับ โอ้โห ทีเด็ดยิงฟรีคิกอยู่แล้วครับสำหรับวีรพงศ์ อภัยวงศ์ครับ อ่ะเดี๋ยวย้อนมาดูฟรีคิก เดี๋ยวย้อนมาดูฟรีคิกตรงนี้กันซะหน่อยครับ นี่ครับปั่นมา บอลมันย้อยเข้าสันเพชรครับ และเมธีย้อนยังได้อยู่ครับ ได้ลากได้เลื้อยโดนหวดตรงนี้เสียฟาวครับมา อ่าเดี๋ยวมาย้อนตรงนี้กันหน่อยครับ ออกบอลมาแล้วอะครับ น่าจะเป็นเมธีได้ไปแล้วโดนรวบตรงนี้ครับเมธี อ่ะฟรีคิกครับ สันเพชรอยู่ที่บอล ของทางสภ.บางปูครับ จะเก็บสุดไหนครับลูกนี้ คนที่เดินเข้ามาจะเอี่ยวด้วยหรือเปล่า ทางฝั่งธนกรครับ ขวาครับผู้สินเป่าแล้วตรงนี้บอลมันย้อยหืมข้ามคานครับ อันนี้ย้อนกลับมาดูนิดนึงนะครับแม่สันเพชรจังหวะได้ปั่นฟรีคิกครับ ใต้บอลนิดหนึ่ง แม่กฤษดาวางมา เข้าตรงนี้พุทธศิลป์เล่นต่อไปก่อนครับ แทงทะลวงมาหาเมธีลายนี้พุทธศิลป์ตีธงว่าล้ำหน้าไปแล้วด้วยครับ แม่ มาดูกันหน่อยครับว่า ล้ำแค่ไหน ลายนี้มัน คือลายตัวสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นทาง สุประสินไม่ได้ครับ โดนทางธนากร เมธีวางหนีทิ้งออกมา ต้องเคลียร์ครับดวงจันทร์ แต่ต้องดูว่าจะพ้นแค่ไหนคู่เซนเตอร์และพลาดตรงนี้ได้ลองสับเบาไปหน่อยครับมา เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับมาจังหวะเซนเตอร์ตัวสุดท้ายเนี่ย สมเกียรติเลยครับกะจังหวะบอลแล้วบอลมันย้อนมา คนลองสับเนี่ย ธนบดี วีระพงษ์จะไป วีระพงษ์อภัยวงศ์ครับ และยกลายนี้พุทธศิลป์ไม่ได้ว่าล้ำหน้าด้วยครับมา ได้สับมาโอ้โหมาอมรินทร์ครับ เราต้องมาดูว่าลายนี้ โอ้ลายนี้ไม่น่าล้ำครับจังหวะยืนเนี่ย ครับสระหมดมนตรีโบโนชีแห่งบางพลีครับ ยังไม่ได้มีชื่อลงมาตรงนี้ วีรพงษ์อภัยวงศ์ เกียรติศักดิ์จะให้สุประสิน เผื่อไปหน่อยครับณัฐพล ณัฐพลได้ลากไปทะลวงมาตรงนี้ลายนี้พุทธศิลป์ แล้วตีมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับมาสองศูนย์เลยครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องมาดูครับน่าจะเป็นอมรินทร์ครับ ทำประตูได้ครับสำหรับอมรินทร์ครับ โอ้โหเนี่ยครับสุภสินสามเกมลุกครับ สงกรานต์สุภสินอมรินทร์ครับ อ่ะมาดูตรงนี้กันหน่อยครับความขยันของสุภสินเนี่ยครับวิ่งสุดเลยครับ คือลายมันก็ มีความก้ำกึ่งเหมือนกันและมองไปที่ไลน์แมนก่อนนะครับสุภสินแล้วนี่ครับรออยู่แล้วครับโอ้โห ดูอีกหนึ่งครั้งครับ ทำได้ดีเลยครับณัฐพลจี้ออกมาตรงนี้หลุดกับดักตรงนี้มาได้หลบสองหลบสามแล้วเนี่ยครับแล้วจ่ายมาให้สุภสินสุภสินปาดมาให้เกียรติศักดิ์ ยกมาตรงนี้กฤษดาไม่เจอบอลหืมแหม ผู้รักษาประตูออกมาไม่เจอบอลครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูตรงนี้หน่อยครับ จังหวะขึ้นมาแล้วมันหลุด น่าจะธนบดีคนเดิม สันเพชร วางมาลายนี้ย้อนบอลลงมาเซนเตอร์ครับ ต้องเล่นจะช้าไปไหมครับแม่อ่า สมัยตรงนี้หลุดกระดังน้ำหน้าเข้าซ้ายแต่ช้าไปโอ้โหมา โอ้โหพลาดครับแล้วอีกที โอ้โหลูกนี้เนี่ยไม่ได้ลุ้นเท่าจังหวะแรกๆเลยครับอ่ะเนี่ยมาดูตรงนี้หน่อยครับ จังหวะนี้เกมรับพลาดกันแล้วครับแล้วดูยิงมาปิ้นโอ้ยชนเสา โอ้โหเสาครับ คือตรงนั้นเนี่ยมันโล่งมากแล้วครับเอามาดูกันอีกหนึ่งครั้งของทางสภ.บางปูครับ เข้ามาปาด ได้เหมือนบอลมันไม่ค่อยได้หยุดด้วยครับ อ่าตรงนี้พลาดและได้ลากมาแล้วสุภสินสงกรานต์วิ่งทำลายได้ดีเลยครับแต่จะช้าไปหรือเปล่า และสปีดตามมามีเกียรติศักดิ์ครับขึ้นมาแล้วครับ และเกียรติศักดิ์จะปาดเป็นลูกเตะมุมครับแม่ทำได้ดีครับขึ้นแต่ละจังหวะของทางสภ.บางพลีเนี่ย มีหือมีอือตลอดครับเนี่ยครับสงกรานต์ปาดมหาเกียรติศักดิ์ครับ และได้ไปเนี่ย มา ต้องดูว่าผู้ตัดสินน่าจะต่อให้อีกสักประมาณนาทีนึงอะครับ โขกขึ้นก่อนครับ และอืมบอล เดี๋ยวต้องมาดูว่า เกม รวบลงตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ ขอติดชิงออกข้างมา ไหลทะลวงหาสุภสินครับ สุภสินฮะ โอ้โหสุภสินครับ สวยจัดเลยครับจังหวะนี้ครับของสุภสินครับ โอ้โหได้ไปของสุภสินเนี่ยน่ากลัวครับ สามประตูต่อศูนย์ครับเก้าหนึ่งเก้าแทบจะ ไปสู่รอบชิงแล้วครับสำหรับสภ.บางพลีครับ อ่ะย้อนมากันหน่อยครับ ไหลบอลจากได้บอลจากทางสันติศักดิ์ครับ แล้วดูสุภสินเนี่ยเข้าซ้าย ดู ซ้ายวัดเน่งๆเต็มๆมาครับสำหรับสุภสินครับ หายครับ และทะลวงนี้มาบางปูหลุดกับดักล้ำหน้าแล้วลองสองเนี่ยครับ เห็นทีเด็ดทีขาดมันต่างกันจริงๆอะครับจังหวะทีเด็ดทีขาดก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าเป็นทางบางพลีทำได้ดีกว่าครับ ทีเด็ดทีขาดถือว่าเป็นสำคัญนะครับ ถ้าขึ้นมาเนี่ยโอกาสมีแล้วเนี่ยต้องจบให้ได้ด้วยครับ จังหวะเมที เป็นบอลทุ่มของทาง บางปูครับเมื่อกี้เนี่ยเหมือนผู้ตัดสินกับไลน์แมนเนี่ยสื่อสารกัน ผิดพลาดนิดนึงครับ และทะลวงมาข้างหน้านั้นลงโอ้โหแต่จังหวะนี้คือที่บอลนะครับชัดเหมือนกันครับ แต่อีกดอกน่าจะไม่มีอะไรสุภสินแข็งอยู่แล้วครับ โอ้โห เปิดปุ่มเข้ามานี่ได้เรื่องครับ <laughs> ใบเหลืองเลยครับ อ่ะเดี๋ยวย้อนมาดูหน่อยครับจังหวะจะไปแล้วโอ้โหสไลด์ ทั้งคนทั้งบอลครับจังหวะนี้ กวาดเต็มๆครับ อีกทีครับเนี่ยครับโอ้โห อันตรายครับจังหวะแบบนี้ ก็ นี่ก็แปะไม้แปะมือกัน โอ้โดนใบแดงด้วยหรือเปล่าครับ โอ้น่าจะมีใบแดงเกิดขึ้นครับ อาจจะเป็นเหลืองสองใบหรือเปล่าครับของทาง สินสมุทร และอีกทีโอ้โห ตะคุบขาเส้นครับ โอ้น่าจะเป็นจังหวะใบเหลืองที่สองของทาง สินสมุทรครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าฟาวย้อนมาก่อนนะครับเมที ใบเหลืองอีกหนึ่งนะครับเมที และเหมือนจะส่งทางกริชครับลงมา และทะลวง <laughs> เปลี่ยนแกนออกมา ยกข้ามมาตรงนี้อมรินทร์ อมรินทร์ครับ เอาเข้ามุมแล้วโดนแซะตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร สุภสินครับ สุภสินวางเปลี่ยนแกนมาหา ให้นี่ได้ลองสับไม่ต้องกรอบครับมา โอ้โหณลงครับณลงสิริชัย อ่ะ โยนออกมาก่อนครับกฤษดา เขี่ยงมา ผู้เล่นตัวผู้เล่นน้อยกว่าสกอร์โดนขึ้นนำอีกครับ ยกข้ามมา ธนกิจพยายามประคองและลองใส่มาติดกฤษดาครับมา กฤษเนี่ยพยายามจะไปซ้ำครับแต่กฤษดาก็ยังทำได้ดีครับผู้รักษาประตูทั้งสภ.บางพลี เริ่มเห็นเชฟ สันติศักดิ์ สันติศักดิ์อืมช้าไปครับโดนฉกสันเพชรฉกมาอดิศรจ่าย ตรงนี้โดนชนมาเรียกฟาวได้ครับ เบอร์เก้าเก้าเก้า วัสวีครับ เมธีหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นเมธีลองยิงบอลมันกระดอนพื้นแต่โอ้โหแม่ รับไว้ได้ครับกฤษดาครับ มาดูตรงนี้กันอีกทีหนึ่งครับ จังหวะได้ลองยิงของทาง นี่ครับเมธีได้ลองแล้วบอลมันกระดอนทีหนึ่งแล้วโอ้โหดียังตะคุบไว้ได้ครับ เปลี่ยนมาตรงนี้อืมมีผู้ตัดสินจะให้จังหวะได้เปรียบไปก่อนทะลวงมาตรงนี้มาไม่น่าทันแต่สุภสินนะ มา เป็นลูกเตะมุมครับแต่ตรงนี้เนี่ย สันติศักดิ์หรือเปล่าครับ เจ็บอยู่ครับ โคมาณรงค์ สุภสินครับยังขำอยู่ข้างหน้าสุภสินโอ้โหแม่ทำประตูที่สองตัวเองครับ โอ้โหสุภสินครับ แม่อะ มาดูจังหวะคมๆของสุภสินครับขึ้นมาแต่ละทีเนี่ยแกเป็นหน้าเป้าที่แข็งอยู่แล้วครับสุภสินครับ วิ่งหาช่องแล้วตรงเนี้ยตัวประกบไม่มีครับ คนประกบสุภสินแทบจะไม่มีเลยปล่อยสุภสินโล่งๆแล้วได้ลาก แตะหนึ่งทีครับ แค่ลองสับหายเลยครับ เอาแล้วครับทะลวงลุกขึ้นมาแทงทะลวงมาตรงนี้ครับ เก็บเล่นได้ครับ บอลย้อน กันลงมาก่อนครับ สวองพลี เล่นดึงเล่นยื้อเวลาด้วยครับไม่ได้เร่งที่จะต้องเอาประตูเพิ่มหรือ ทำอะไรต่อครับ ยื้อเวลาให้ โซนของบางปูแตกเหมือนกันนะครับพอวิ่งบีบเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสโดนเจาะหนุนสวนก็ยังมีครับตัวสปีดเร็วๆสู่หน้าเกมรุกของทางสวองพีก็จะเป็นพรเทพครับ ค่อยๆเคลื่อน นี่ครับมา โอ้โห ดูวางบอลแบบนี้โขมาก่อนครับ เคลื่อนทิ้งกันออกมาปาดมาตรงนี้มา เคลียร์มาก่อนครับ และหลุดทะลุตีไข่แตกยังไม่ได้ครับมาก็ยังตีไข่แตกไม่ได้ครับสองปูครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงเลยครับ ย้อนมาเนี่ยโอ้โหวัสวัต จิ้มมาที่ พลาดตรงนี้เซนเตอร์แล้วดูกริชกริชตัดมาได้เนี่ยกริช ดูยิง ปริ้นออกไปเองด้วยครับ แกก็พยายามจะเร่งให้เล่นขึ้นมาก่อนครับผู้ตัดสิน และผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับจบแบบนี้สี่ประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูดังนี้ครับ ประตูแรกเปิดมาที่วีรพงษ์อภัยวงศ์ครับกัปตันทีมเบอร์หกสิบหกยิงฟรีคิกสวยๆในนาทีที่สามครับหลังจากนั้นนาทีที่ยี่สิบสี่ครับประตูที่สองก็ตามมาครับจังหวะไปของสุภสิทธิ์เนี่ยแล้วตบกลับให้กิตติศักดิ์ยิงเข้าไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับ และประตูที่สามในอยู่ในช่วงต้นครึ่ง เวลาหลังครับได้ประตูจากสุภสินเนี่ยแหละครับเล่นเองชงเองกินเองครับ และประตูที่สี่ก็เช่นกันครับ จากสุภสินนะครับยิงตอกฝาโลงเข้าชิงทันทีเลยครับอ่าสำหรับสัปดาห์หน้าครับ จะเข้าชิงที่กับส กับสภ.ใดเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันอีกหนึ่งคู่ครับคือคู่ต่อไปครับ มาสุดมันสนุกสุดมันครับคู่นี้ครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ อ่ะ จบกันเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ ในสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ขออนุญาตสวัสดีครับ